เราอยากบอกทุกคนว่าถ้าใครคิดจะย้ายมาอยู่เมืองนอกนะคะ สิ่งแรกที่ วันอยากจะแนะนำก็คือ หาอาชีพเสริมที่เราสามารถมีติดตัวมาได้ อย่างถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ ก็ช่างเสริมสวย ช่างผม ช่างทำเล็บ สักคิ้ว ต่อขนตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันสามารถที่จะหาเงินได้นะคะ แล้วถ้าเป็นคุณผู้ชายนะคะ ก็ ช่างซ่อม ช่างไม้นะคะ วันอยากบอกเลยว่างานตึมแน่นอนนะคะ ช่างไม้ ช่างสี ช่างน้ำอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า มันทำได้แค่เป็นงานเล็กๆนะคะ ถ้างานใหญ่ๆแบบที่แบบเหมือนแบบเป็นช่างรับเหมาเหมือนบ้านเราอ่ะ อันนั้นน่ะคุณต้องมีเอกสาร คุณต้องผ่าน คุณต้องมีใบ